สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวนะครับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ใส่ชุดออกท้ายปลายไดนะครับ UD ท่อซิ่งสาขาปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง สาม สี่ สอง หก สอง สอง นะครับ หรือจะเป็นสาขาลพบุรีสระบุรีนะครับ อยุธยา แปดริ้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อยู่ใกล้ไกลทางไหนก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ